Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ dinosaur สุดแสนจะตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจในมือถือนะผมนะก็ลีกก็ดำเนินการมาประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วนะผมกับการต่อสู้อันแสนดุเดือดนะผมในการตีแย่งชิงงูยักษ์โบราณกันนะผมซึ่งศึกนี้ก็เรียกว่าโอ้โหดูเด็ดเผ็ดมันเลยทีเดียวอ่ะขอผมรับการ์ดก่อนกันแล้วกันนะผมไหนๆก็เช้ามาแล้ว <laughs> วันนี้ผมตื่นเช้าจัดๆเลยนะผมเพื่อมาปกป้องลีกโดยเฉพาะนะผมก็ลีกถามว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ลีกคืออะไรนะผมลีกก็คือ tournament ประจำสัปดาห์ของเรานะผมซึ่งสัปดาห์นี้มาถึง3 ครั้งเลยทีเดียว <laughs> ก็ ลีกที่เพิ่งจบไปก็จบไปเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมตอน2 ทุ่มใช่ไหมลีกนี้ก็เข้ามาต่อเลยนะสำหรับเจ้างูยักษ์โบราณนะผมแล้วก็วันศุกร์นี้ก็แน่นอนเลยซีโคดอนโตซอรัสนะผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีพี่เฮทองคำนะก็อย่าลืมพลาดเข้ามากันนะผมสรุปผลลีกของผมหน่อยกันแล้วกันนะผมก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ 66นะผมมีแต้มอยู่ 563 นะผมนี่วันนี้ก็ดำเนินการมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะสำหรับลีกนะผมก็ยังดูเดือดอย่างเช่นเคยนะผม <laughs> วันนี้แหละจะเดือดจัดๆถ้าพูดกันตรงๆนะผมก็ผู้นำสูงสุดนะผมมีแต้มอยู่ 1,095 เลยนะทุกคนโหยเยอะมาก เยอะกว่าผมนี่เป็นเท่าตัว <laughs> ไม่ได้อย่างนี้เด้โอ้โหแล้วก็ผู้รั้งท้ายมีแต้มอยู่ 481 นะผมเราจะต้องหนีผู้รั้งท้ายให้ได้นะผม 481 นี่อุ้ย ไม่ถึง100เลย <laughs> ไม่ถึง100แล้วเนี่ยอ่ะก็ศึกนี้เราใช้สัตว์โลกล้านปีในการตีกันนะผมสำหรับใครที่มีสัตว์โลกล้านปีน้อยก็ไม่เป็นไรนะผมวันศุกร์ก็ ไปตีได้นะผมซีโคดอนโตซอรัสนะผมเพราะว่าใช้ dinosaur กินเนื้อเท่านั้นนะผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะผม ตอนนี้ผมก็ไล่ล่าแต้ม Cat of Titan อย่างเต็ม steam นะผมเพราะว่ากลัวจะไม่ทันเวลานะผมนี่ครับพี่ซีโคดอนนะผม <laughs> ก็จะใช้เนื้อเท่านั้นนะผมในการที่จะต่อสู้นะอ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะก็แน่นอนเลยผมพูดอยู่แล้วว่าผมจะต้องปกป้องลีกให้ได้นะผมมาลุยกันดีฝ่านะ วันนี้เราจะสู้กันแบบตึงๆ <laughs> เรียกว่าจะต้องเอาชนะฝ่ายนู้นให้ได้แบบตึงๆเหมือนกันนั่นแหละ เราอยู่ rank โดนะ Dominator นะ ดังนั้นเราจะเล่นแบบไม่ได้นะ <laughs> เราจะต้องเอาประมาณนี้แล้วกันผมจะเอาเจ้าตัวไหนไปก่อนดีอะ เอาตัวไฟไปก่อน เควิน แล้วก็นี่อะไปลองแย่ดูก่อนดูซิว่าระดับนี้จะไหวหรือเปล่านะผมมาลุยกันดีฝ่านะผม ดูคู่ต่อสู้กันหน่อยละกัน GM แม่งไม่ให้กูดูโฆษณาเลย <laughs> ให้มันได้อย่างงี้เด้ไม่ดูก็ได้มาเลยมาวัดใจกัน ดูซิจะเป็นเช่นไร ตึนตึนโอ้ยแกร่งแกร่งมาก <laughs> แกร่งไม่รู้จะแกร่งยังไง ธาตุไฟนี่มันแพ้ธาตุใบไม้ใช่ไหมมันอุ้ยเรามีเควินมาด้วยไม่เท่าไหร่เว้ยฝั่งมันมีแต่ไฟอย่างเดียว <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนสล็อตจังยังไงต้องเก็บ stack ให้ได้นะผมไอ้บ้านี่มี เมโลเมโล <laughs> ไม่ใช่ อะไรวะ เต่าอะไรวะลืมไป <laughs> ลืมชื่อไปแล้วเอ้ย ไมโอราเนีย ป้องกันดิป้องกันสองวะป้องกันสองวะเอ้ย ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ <laughs> เรียกว่าตื่นเต้นจัดๆเลยเจอตัวไฮบงไฮบิดเลเวลเกือบจะ max เลยทีเดียวนะผมมาโจมตี3เจ็บนิดนึงเอ้ยเข่ามันสวยมากเลยทีเดียว <laughs> ทำได้แค่นี้สินะไม่ได้แล้วต้องเก็บ stack ให้เควินนะผมโอเคจริงป้องกัน3ก็ยังอยู่นะแต่ไม่เอาแล้ว กะว่าให้มันโจมตี3นะผมหลอกล่อจิตใจมันไว้ <laughs> แกต้องโดนฉันหลอกอย่างแน่นอนเป็นหมาที่ผสมวัวหรือเปล่า <laughs> มีเปอร์เซ็นต์มีประเด็นเป็นไปได้โจมตี3จริงๆด้วยเอ้ยเป็นอย่างที่เราคิดไม่มีผิด ทีนี้แหละเควินจะไหวไหม เรื่องมันอยู่แค่ตรงนี้แหละว่าเควินจะไหวไหมโจมตี1โจมตี2โจมตี3แล้วก็โจมตี4เลยเหรอแล้วก็ป้องกัน3ผมไม่อยากป้องกัน3เลยนะแต่ก็ต้อง ป้องกัน1ป้องกัน2แล้วกันเหลือ1นะ เดี๋ยวให้ตัวนั้นออกไปนะผมนั่นก็คือมาสุเพียวไรออนนะ <laughs> แต่ต้องเหลือ stack ไว้ให้มันเปลี่ยนตัวหน่อยถ้าไม่เหลือ stack ไว้ให้มันเปลี่ยนตัวนี่คงจะยากนะผมเดาว่ามันอาจจะไม่โจมตีก็ได้นะแค่เดาเฉยๆ <laughs> แต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์โจมตี1จริงๆด้วยกูนึกแล้วเอ้ย เควิน ต้องไหวดิน้องชายเควินบอกว่า งานนี้แหละฉันจะทะลวงพวกแกให้หมด ต้องเปลี่ยนไงเพราะว่าตัวนี้แพ้ทางนะผม มีเปอร์เซ็นต์ตายสูง โอ้มันมี7เลยอะ ชิปจัดๆเลยเนี่ยมันโจมตีแค่5เท่านั้นนะผมตายแล้ว5แล้วเหลือ2อีก ไม่น่าสู้ได้แล้วเรา <laughs> ไม่น่าสู้ได้เลยมาแต่ว่าเอ้ยโจมตี5เหลือ2นะผมเอื้อกระเด็นกระดอน ทีนี้แหละปัญหาหนักเลยเดี๋ยว <laughs> ปัญหาหนักอกหนักใจเลยโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4 5 6เลยนะผมแล้วเหลือ2เอ้ยมันเหลือตัวหลังแล้วเราโดน4เนี่ยเราจะไหวหรือเปล่านะผม แต่ว่าตัวสุดท้ายมันแทบไม่มี damage เลยนะโอ้โหตายแล้ว2 4 6 8วัดใจสุดๆ <laughs> ว่ามันจะโจมตีถึง 1,149 หรือเปล่านะผม เอาเฮ้ยมันโจมตีแค่3ว่ะทุกคนเอ้ยอยู่ได้สบาย <laughs> โจมตี3มันก็เหลือ3สินะเมื่อมันเหลือ3มันต้องป้องกันแน่ๆผมป้องกัน4ไว้ก่อน เอ้ย มีค่าอุ้ยค่าดีกว่าตะกี้ <laughs> ค่าดีกว่าตะกี้พอเราโดน3ไม่ตายแน่ๆนะผมโอเคมาเลย <laughs> จากผู้แพ้อ่ะเหลือ1อีกนะผมโอเคไม่ตายผมบอกแล้ว <laughs> แกทำได้แค่นี้เองสินะ เอาชัวร์ดีกว่าผมโจมตี3ไม่มั่นใจว่าจะล้มได้นะผม1 2 1 2แล้วก็ เราโดน400 ไม่น่าตายอ่ะหนีป้องกันหนึ่งไปแล้วอ่ะ <laughs> ทีนี้แหละเสร็จโกอย่างแน่นอนมาเลยดูซิว่ามันจะโจมตีเท่าไหร่ มันลังเลจิตใจแล้วอ่ะมันไม่รู้ stack เรานะผมเพราะว่าเราแอบเก็บงำ stack เอาไว้โจมตีหนึ่งโอ้โห สูตรเยอะมากมายมันกลับป้องกัน3นะผมว่ามันต้องป้องกัน3นะทุกคน ถ้ามันไม่ป้องกัน3ล่ะมันป้องกัน1ถ้าเราไม่ได้เลยเนี่ยคิดเยอะมากเลยโจมตีเลยดีกว่าแพ้ชนะก็รู้กันโอเคตายซะ ดูซิว่า3นี่จะถึง2มันไม่ถึง 2,400 จริงๆด้วยอ่ะ <laughs> นึกแล้วเจียวว่าไม่ถึง 2,400 จริงๆด้วยเราแพ้เลยนะผมโอ้โห ตรงนี้ป้องกันก็ดีอ่ะ <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างงี้ดิป้องกัน3ก็ยังอยู่นะผมเลยแพ้เลยนะโอเคยกแรกมาก็ <laughs> จิตใจว้าวุ่นเลยทีเดียวโดนงับเข้าให้ ไปเลยน้องชายเควินฉันขอโทษ <laughs> ก็โจมตี3ก็ไม่เข้านะผมมันเข้าแล้วแหละแต่ว่านิดเดียวจริงๆทุกคน <laughs> แปลว่าระดับนี้พอสู้ได้นะผมก็จะเอาเป็นเจ้าตัว นี้ไปตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็แล้วกันเลือกใกล้ๆไม้ใกล้ๆมือนี่แหละไม่ได้คิดอะไรมากโอเคน่าจะไหวโลนอยู่มาลุยกันดีกว่านะผม <laughs> มาต่อกันดูซิว่าใครจะเจ๋วแน่กว่ากันมา กูต่อสู้แกจะเป็นใครก็แล้วแต่ฉันจะขยี้ให้หมดเลยทีเดียวอุ้ยเจอไททันโนโบอา <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิโอ้โหมันสามท่าสมบูรณ์โอ้โหป้องกันไม่อยู่แล้ว <laughs> มาถึงกูก็จะแพ้แล้วเลยเนี่ยโอเค โอ้โหบ้าบอที่สุดเลยไอ้คนนี้มีไททันโนโบอาว่ะไม่ธรรมดาเนี่ยเลเวลก็จะ max กันทุกตัวเลยเนี่ย <laughs> ขอกูสัก2ตัวได้ไหมเฮ้ย เอามาอยู่ฝั่งฉันบ้างเถอะจิบหายแล้วโจมตี2นะผมโดนเลยนะผมเอ้ย คราวนี้เอาเควินมาสู้ไม่ได้ <laughs> เควินไม่ถึง 2,600 แน่ๆกี้ 2,400 จำได้ยังล้มไม่ได้ <laughs> ป้องกันไหมป้องกัน1แล้วเหลือ1 1 2แล้วกัน ดูดิ เราแพ้ธาตุน้ำแข็งนะผมธาตุน้ำแข็งมีแค่500ยัง500ก็เพิ่มเป็น700ยังล้มเราไม่ได้มันต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆผมเดานะผม หรือไม่แน่มันอาจจะใช้เปลี่ยนตัวจริงด้วยนะผมมี798แล้วโอเคโจมตี1โอเครับได้นะผม เอื้อ <laughs> มี 2,500 เลยอะอะไรจะเยอะไปไหนเนี่ย ป้องกัน1 2นะผมแล้วก็เหลือไว้ให้เพื่อน3นะผมโอเค อย่างน้อยๆล้มได้สักตัวก็ยังโอเคหรอวะ <laughs> ดูเลือดมันเด 2,500 2,500 ทั้งนั้นเลยตายแล้วโอ้โห 2,200 2,600 2,500นะผมมาเลยเจ้าฟาง <laughs> เซเวรอสมาเจอกันเซเวรอส โจมตี2เหลือ1อีกอะโอ้โหใช้แผนพลิกผิวเอ้ยทำอะไรเควินไม่ได้นะผมเสร็จแล้วงานนี้ เปลี่ยนตัวครับ มันเหลือ1ใช่ไหมยังไงต้องตบมันให้ตายอย่างน้อยๆชนะได้ตัวนึงยังโอเค1 2 3 4 5นะผมแล้วโอ้โหเควิน เหลือ1เท่านั้นนี่นะตายซะโอเค มันเหลือ stack 1ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมโอเคมา เหลือมาตัวหลังมันรู้ตัวอยู่แล้วว่าต้องตายอะทุกคน <laughs> มันรู้ตัวอยู่แล้วมันมี5เลยนะ โจมตี3เองโดนเลยครับ เหลือ2มามันเหลือ2ผมว่ามันป้องกัน2นะทุกคน มันป้องกัน2เนี่ยเรา1 2 แสนนะผมแล้วเหลือ2โอเค เอ้ยป้องกัน1เองว่ะ <laughs> ไม่มึงป้องกันน้อยจังเลยอ่ะชิบหายแล้ว <laughs> ตายแน่ๆเควินของเราสู้เควินของมันไม่ได้เพราะมันเป็นตัวจ่าฝูง เรียบร้อยอย่างแน่นอนโจมตี5ไหมโจมตี5ไหม เอ้ยโจมตี4รู้นิสัยเอ้ยไม่ตายนะผม แต่ว่าเราก็ไม่พอแล้วนะตรง stack อะไร <laughs> โจมตี3 4นะผมแล้วก็เหลือ1อุ้ยยังล้มเควินได้ว่ะไม่ธรรมดาเราเป็นลูกฝูงแบบว่าใจทรชนน่ะ <laughs> ล้มได้นะผมโอเคมา <laughs> ถ้ากูเหลืออีกสัก2 stack แล้วก็ <laughs> เรียกว่าก็ดูดีแล้ววะ <laughs> เอาได้ไททันโนโบอา โจมตี4ตายครับ <laughs> อุ้ยมันมีเข่า2อันด้วยนะ เรียบร้อยเข่าที่เหนือลูกตามาโอเค และแล้วตระกูลไก่น้อยผมก็แพ้จนหมด <laughs> แพ้2ยกแล้ววะแล้วอย่างนี้พี่ป๊อปมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ <laughs> น้องคงสงสัยน้อง FC ทั้งหลายว่าแล้วมึงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ สงสัยจะต้องเปลี่ยนแนวนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้แล้วก็เจ้าตัวนี้นะผมก็เลือกไปเรื่อยๆนี่แหละก็มีโอกาสแพ้บ้างชนะบ้างนะผม ก็อันนี้คือเรียลลิตี้ไงมันคือเรื่องจริงนะผม <laughs> ผมจะไม่ตัดแต่ตอนที่ผมชนะมานะผมก็ เล่นยังไง ชนะหรือแพ้ยังไงก็ผมก็ลงตามนั้นนะผมนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาในการต่อสู้นะผม <laughs> ก็เราก็อ่อนฝ่าไงเราก็ยอมรับว่าเราอ่อนฝ่านะผมอ้าวอย่างนี้ก็ได้เปรียบไปแล้ว <laughs> มันนะมีเลือดแล้ว 3,100 เนี่ยโอ้ยแกตโตนิกดูดิ 1,100 อ่ะ มันเปลี่ยนมาส้วมเราตายเลยนะแต่ว่าเราลุ้นให้มันเปลี่ยนมาส้วมแล้ว <laughs> เราอยากให้มันส้วมเราแล้วเกินส้วมเรามา เฮ้ยเราอยากเป็นส้วมแล้วกัน <laughs> เอาดิเอาดิเปลี่ยนมาจริงๆมี 1,600 เลยอ่ะ <laughs> 1,677 นะผมแปลว่ารับได้ทีหนึ่งแน่ๆโอเคสบายอะแดไม่ตายแน่ <laughs> 1,677 แม่งเหลือเลือดแค่แบบว่าไม่ถึง10เลยนะมึงเนี่ย <laughs> เอาดิเอาดิโจมตีมาเลย ดูซิว่าเราจะไหวโรนแค่ไหนนะผม อันนี้เราแพ้ธาตุนี้ แพ้แม่งทุกธาตุ <laughs> เรียกว่าแพ้แม่งทุกธาตุโอเค เหลือ8เท่านั้นนะผม อะไรมันชนะธาตุอะไรมั้งวะ <laughs> ช่างมันเก็บ stack ให้หมด ล้มมันไม่ยากอ่ะไอ้แกตโตนิกเนี่ยน่ากลัววูดลี่แมงมอสอย่างเดียวมามันมี3นะผม ดูซิว่าเราจะโค่นมันได้หรือไม่นะผม ธาตุใบไม้นี่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมัน เอาโดนเลยนะ <laughs> โจมตี3เรียบร้อยไปแล้ววะ <laughs> ให้มันได้ยังไงสิ ธาตุน้ำแข็งนี่ โจมตี1 2แล้วก็ อุ้ย ธาตุน้ำแข็งนี่มันชนะธาตุใบไม้นะแต่ว่ามันแพ้ธาตุไฟนะธาตุใบไม้แพ้ธาตุน้ำแข็งนะผม ยุ่งเหยิงไปหมดอ่ะ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3นะผมแล้วก็ป้องกัน4เหลือ1โอเค มาต้องปะทะกันแบบเดือดๆซะหน่อยนี่นะ ธาตุไฟของเราที่จะชนะมันได้นี่ก็ไปแล้วนะผม <laughs> เรียกว่าก็ไปแล้วเรียกว่าตายไม่จุติเลยทีเดียวแล้วงี้เราจะทำยังไงดีวะเนี่ย 3,100นี่และไอ้ตัวนี้ก็ 1,700เลยนะล้มมันยากอย่างแน่นอนนะผมมา ดูสิเรามีแค่383นี่ตายแล้วธาตุไฟเราก็ตายห่าไปแล้วลูก โอเคก็เปลี่ยนตัวอย่างไวนะผม เปลี่ยนซึมนี่ตัวนี้ก็ยังแพ้ทางอยู่นะผมนึกว่าตัวนี้จะชนะทางนะผมลังเลอยู่ <laughs> ลังเลว่าเมื่อกี้เปลี่ยนมันมาเป็นกระสอบทรายก็ดีอ่ะมามันมี6เลยนะผมทีนี้ล้มเราสบายเลยมันเหลือ stack หนึ่งอีกอ่ะ <laughs> แล้วอย่างนี้กูจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยไม่ได้อย่างงี้เนี่ยโจมตี5โดนเลยนะผม เรียบร้อย <laughs> ลงไปนอนกองอินตาโกเทเรียนกูมาทุกอย่างขึ้นอยู่กับโจ๊กเกอร์ตัวเดียวแล้ว <laughs> แต่โจ๊กเกอร์จะไหวอ่ะโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4 5โจมตี5 5 6อ่ะ โอ้ยป้องกัน1จริงๆด้วยอ่ะงับกัดเขาให้เรียบร้อยผมลังเลอยู่ไงเผื่อมันอาจจะเหลือไปตัวหลังนะผม <laughs> อย่างนี้ก็มีประเด็นละความดูดีแล้วมี <laughs> มันใช่ไหมมันหรือเราดูดีไม่ดูดีอ่ะคิดไว้ มันยังได้เปรียบเราอยู่หน่อยๆนะผม ถ้ามันเก็บ stack ไว้2มันป้องกัน2มันป้องกัน2เราล้มมันไม่ได้นะผมป้องกัน4เอ้ยจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> มันมี6นะผมก็ยังล้มเราไม่ได้เอาเด้มาได้คน ผมผิดพลาดไป2ทีแล้วนะเลยทำให้ผมแพ้นะผมแต่คราวนี้แหละนี่ ยังอยู่ได้ <laughs> ยังอยู่ได้เอาเด้ คิดดูให้ดีคิดดูให้ดี ถ้าเราโจมตีมัน3นี่4 4 4 2 8 4 3 12มันไม่ถึง 1,779 อย่างแน่นอนนะผมว่ามันต้องป้องกัน1นะดังนั้นเราจะเสี่ยงเลยเล่นเสี่ยงเลย1 2 3นะผมแล้วก็เหลือ1เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนบ้าเราต้องเล่นเสี่ยงนี่ไม่งั้นถ้าเราไม่เสี่ยงในชัยชนะมันไม่เกิดนะทุกคนมา ดูซิมันจะทำไงโจมตี4เสร็จเราดิงานนี้เอ้ยใจเราแข็งแฟนะผม <laughs> มาดูกันว่าโจมตี3นี่มันจะตายไหม1 2 3ไม่ถึงจริงด้วยนะผม 1,600 กับแก้วนะผมต้องโจมตี4เท่านั้นเราถึงจะชนะนะผมโอเค เสร็จแล้วไม่นะงับเข้าให้เรียบร้อย ชนะได้ทุกคนว้ายชนะนะเนี่ย โอเค แทนก็ได้แต้มติดไม้ติดมือมานะผม600แล้วว้าฉันจะไม่ยอมหนีไปจากแรงนี้เด็ดขาด <laughs> เพราะงูตัวนี้ผมยังไม่มีนะผมจะสู้ทั้งหมดที่ผมมีนะผม เรียกว่าจะไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งนั้น อ่ะเช้านี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่ายนะผมก็เป็นอัตราการชนะที่สูงมากนะเรียกว่า อัตราในการชนะ 35% เท่านั้น <laughs> อ้าวก็เป็น3ยกใช่ไหมถ้า 100% ใช่ไหมก็ตีสัก3 33หน่อยหน่อยๆ 33 กับจุดเท่าไหร่หน่อยๆแปลว่าผมมีเปอร์เซ็นต์ชนะ2 3 3ใน1 2ใน1อะไรประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่ต่อสู้อยู่ก็ เป็นกำลังใจให้สู้ชนะแล้วก็ไปอยู่แรงสูงๆกันทุกคนนะผมแล้วก็รับเจ้างูตัวนี้ไปนะผม gigantophis นะผมอ่ะไปจริงนะสำหรับเช้านี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนเฟดดายังเล่นอยู่ <laughs> บัตเตอร์ไฟ
Yeah.